บุญกับทุกคนทุกท่านนะที่วันนี้เราได้มาบำเพ็ญบุญ เพื่อที่จะได้อุทิศให้กับปิยชนบรรพชนทั้งหลายแล้วตามประเพณีของอีสานวันนี้ก็เป็นบุญข้าวประดับดิน นะซึ่งเราถือเอาคติตามพระพุทธศาสนาในเรื่องของการทำบุญอุทิศให้กับปิยชนบรรพชนเมื่อครั้งพุทธกาลก็มีการอุทิศบุญอย่างพระเจ้าพิมพิสารนะก็ได้ทำบุญแล้วก็ ไม่ได้อุทิศบุญให้กับญาติพี่น้องปรากฏว่า วันนั้นก็เกิดเสียงโหยหวนนะทั่ววนอุทยาน จนได้ไปทูลถามพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ตรัสว่าท่านทำบุญแล้วไม่ได้อุทิศให้กับปิยชนบรรพชนที่มารอรับส่วนบุญอยู่ นะว่าเช่นนั้นท่านก็ทำบุญใหม่แล้วก็อุทิศให้ปรากฏว่าญาติพี่น้องเนี่ยเปลี่ยนภพภูมิไปเป็นเทวดาเลยเด็กญาติโยม ท่านนั้นอย่าประมาทในบุญกุศลคุณงามความดี นะเพราะบุญกุศลเนี่ยนำความสุขมาให้ เพราะเราไม่ทราบว่าญาติพี่น้องของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ภพนี้ชาตินี้นะไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติที่เวียนว่ายตายเกิด บางภพบางชาตินี่ก็อาจจะมารอการช่วยเหลือจากเราหรือรอรับบุญกุศลจากเรา เนาะเพราะเวลาที่เราตกระกำลำบาก หรือต้องการความช่วยเหลือส่วนใหญ่เราจะไปหาใคร ก็ไปหาญาติพี่น้องหาคนรู้จักนั่นแหละ เออคนนี้เขาน่าจะพอช่วยเราได้นะหรือคนนี้เขามีบุญนะ ก็ไปหาบางคนอาจจะเห็นในเรื่องของสัมภเวสีมาหาขอส่วนบุญ ทำไมเขาถึงมาหาล่ะญาติโยมก็แสดงว่า เราน่าจะช่วยเขาได้ นะเขาถึงมาหาหรือเราเป็นผู้มีบุญ นะเขาจึงมาหามันเหมือนกับเวลาที่เราจะไปขอยืมเงินจากใครเราต้องไปหาคนที่มีเงินใช่ไหมคนไม่มีเงินเราไม่ไปหานะ มันเหมือนกันเวลาที่บางคนเขาต้องการความช่วยเหลือต้องการบุญกุศล นะก็มาหาคนมีบุญนั่นแหละ นะมาหาญาติพี่น้องนั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย นี่เป็นเรื่องที่ดีนะในเรื่องของการแสดงออกถึงความ Katanyu Dharma Practice Center ต่อปิยชนบรรพชนทั้งหลาย นะที่อาจจะคอยรอการช่วยเหลือจากเราหรือคอยรับส่วนบุญกุศลจากเรา นะเพราะว่าบุญเนี่ยเป็นชื่อของความสุขบุญนำความสุขมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงไม่ควรประมาทในการสั่งสมบุญกุศลคุณงามความดี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทานศีลภาวนาพระพุทธเจ้าก็บอกว่าให้ครบเลย นะจงสร้าง กุศลให้ถึงพร้อมบุญกุศลก็ต้องทำให้ครบหมดเลยนะทั้งทานด้วยศีลด้วยภาวนาด้วยจึงจะได้ได้เยอะ ฉะนั้นเนี่ยคนที่เขารอรับบุญจากเราญาติพี่น้องที่รอรับบุญจากเราเนี่ยเขาก็ได้เยอะ นะมาหาเราให้คุ้มเลยนะ คุ้มเลยได้ทานได้ได้บุญครบทั้งทานศีลภาวนาได้บุญเยอะเลย นะนี่เพราะฉะนั้นเนี่ย คนคนเดียวเนี่ย ก็เป็นที่พึ่งของญาติมิตรญาติพี่น้องได้ นะถ้าเราเป็นผู้มีบุญมีผู้สั่งสมบุญไว้มาก เราก็จะเป็นที่พึ่งของญาติมิตรของญาติพี่น้องทั้งหลายได้ สามารถที่จะช่วยญาติพี่ญาติพี่น้องทั้งหลายที่ตกระกำลำบากหรือที่กำลังรอรับความช่วยเหลือได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องขวนขวายในการบำเพ็ญบุญกุศลอยู่เสมอให้มันยิ่งยิ่งขึ้นไปให้มากขึ้น นะจะทำอย่างเดียวก็ไม่พอเนาะ อย่างบางครั้งชาวพุทธเราเนี่ยก็ทำบุญทำทานตามประเพณีก็ดีอยู่นะแต่ว่ายังไม่พอ นะเหมือนการที่เราจะขึ้นไปถึงประตูได้เนี่ยมันก็มีบันไดหลายขั้น นะกว่าจะไปถึงประตูมรรคผลนิพพานหรือพ้นทุกข์ได้เนี่ยมันต้องมีบันไดหลายขั้นบันไดขั้นแรกคือในเรื่องของทาน การทำบุญทำทานตามประเพณีก็เป็นเรื่องที่ดี นะแต่ว่ายังไม่พอก็ต้องก้าวขึ้นไปบันไดขั้นที่สอง ก็คือในเรื่องของการรักษาศีล นะไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปดศีลสิบนะศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดต่างๆก็รักษาศีลตาม สมควรกับฐานะ นะการรักษาศีลแล้วก็ยังไม่พอนะ ก็ต้องขยับไปสู่การภาวนา เพราะฉะนั้นเนี่ยการภาวนาก็เป็นการฝึกจิตฝึกใจให้สงบฝึกจิตฝึกใจให้ปล่อยวาง นี่เพราะฉะนั้นก็ชาวพุทธเราผู้บำเพ็ญบุญกุศลคุณงามความดีก็ต้องสร้างให้ครบ ทั้งทานศีลแล้วก็ภาวนา ก็จะใกล้เรื่อยๆนะใกล้ใกล้ประตูนะใกล้ทางออก ทางออกจากทุกข์หรือทางพ้นทุกข์หรือมรรคผลนิพพานใกล้เข้าไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่ถึงยังออกไม่ได้ในภพนี้ชาตินี้แต่ว่าก็ใกล้เข้าไปเรื่อยๆแล้ว มันจะง่ายขึ้นต่อไปก็ง่ายมากขึ้น นี่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราชาวพุทธจึงไม่ควรประมาทในการสร้างสมบุญกุศลคุณงามความดีให้มากทำตามกำลัง ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน บางคนบอกว่าไม่มีเงินทำบุญได้ไหมได้ รักษาศีลไม่ต้องใช้เงิน ภาวนาไม่ต้องใช้เงิน แล้วก็ได้บุญมากกว่าด้วย นะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีทรัพย์เราทำสามารถทำทานได้ไหมได้ นะในเรื่องของกำลังเป็นทานก็ได้ เดี๋ยวให้วาจาเป็นทานก็ได้พูดดีพูดสิ่งที่มีประโยชน์เป็นธรรมทานเป็นวิทยาทานก็ได้ หรือให้อภัยทานก็ได้ ไม่ชอบใจใครหรือใครมาพูดด่านินทาว่าร้ายให้อภัย นะเราได้บำเพ็ญบารมีขั้นสูงใครติฉินนินทาเราใครด่าว่าเราใครทำไม่ดีกับเราให้อภัย นะให้เป็นอภัยทานอันนี้ก็ได้ นะหรือทานที่สมควรที่จะให้เป็นอย่างยิ่งก็คือในเรื่องของ อารมณ์ที่ไม่ดีต่างๆเนี่ยควรที่จะทำทานควรที่สละออกบ้าง นะ ความเครียดความวิตกกังวลความโกรธความเกลียดความพยาบาท อันนี้เป็นควรเป็นสิ่งที่จะต้องทานออกไป สละออกไป วางออกไปอันนี้เป็นสิ่งอย่างยิ่งที่สมควรที่เราจะให้ทาน นะทานออกไปจากจิตใจของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้ นะเราทุกคนทุกท่านก็ได้มาแสดงออกถึงความ Katanyu Dharma Practice Center ซึ่งเป็นเครื่องหมายของคนดีเพื่อจะได้บำเพ็ญบุญกุศลให้กับปิยชนบรรพชนทั้งหลาย นะที่ท่านได้ล่วงลับไปแล้วนะซึ่งบางคนบางท่านท่านอาจจะรอรับบุญกุศลอยู่ก็อาจจะเป็นไปได้ นะเพราะฉะนั้นก็ให้เราทุกคนทุกท่านเนาะได้เตรียมตัวที่จะอุทิศบุญกุศลได้น้อมนำบุญที่เราได้มาประพฤติปฏิบัติในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การบำเพ็ญทานต่างๆการรักษาศีลการเจริญภาวนานะซึ่งได้บุญกุศลครบเลยแล้วเราก็จะได้ทำการอุทิศบุญให้กับ ปิยชนบรรพชนทั้งหลาย นะก็เตรียมตัวที่จะกรวดน้ำแล้ว